ขอเชิญท่านได้ฟังการกล่าวหรือการอ่านบทกวีให้กับเพื่อนเราผู้จากไปขอเชิญผู้ช่วยาศาสตราจารย์สุดารังกุพันหรืออาจารย์หวานของเราเป็นผู้ทำหน้าที่นี้ปรบมือต้อนรับเธอด้วยครับพี่น้องครับ สวัสดีค่ะพี่น้องผู้เชื่อมั่นประชาธิปไตยทุกท่านค่ะวันนี้นะคะก็เป็นความรู้สึกเป็นพลังของการต่อสู้ที่เราได้มาอยู่ร่วมกันทำให้หวนนึกถึงวันในอดีตที่มีกวีหนุ่มกวีราษฎรที่มารับใช้พี่น้องประชาชน เป็นงัวงานที่ดีเป็นลูกที่ดีของประชาชนวันนี้คนชั่วอสูรกายมันได้สั่งฆ่าคุณไม้หนึ่งกอคุณทีพร้อมๆกับที่พวกมันพยายามที่จะประหารประชาธิปไตย พวกเขาคงไม่สนใจว่าจะต้องสูญเสียพี่น้องประชาชนไปอีกสักเท่าไหร่เหมือนที่เขาเคยทำมาตลอดระยะเวลาหลายสิบปีแต่ขอให้พี่น้องเชื่อมั่นและศรัทธาในขบวนการของประชาชนว่าพวกเราจะจับมือร่วมกันต่อสู้ต่อไปแม้ว่าคุณไม้นึ่ง จะไม่มีโอกาสมายืนอยู่บนเวทีเหมือนที่เคยรับใช้พี่น้องมาตลอดที่ผ่านฟ้าและราชประสงค์ปี53แต่วันนี้ดิฉันอยากให้ลมหายใจการต่อสู้ของคุณไม้หนึ่งอยู่คู่กับพวกเราตลอดไปด้วยการอ่านบทกวีของเขา ในทุกๆที่ทุกทุกเวทีทุกๆุกวันให้พวกเราทุกๆสถานีวิทยุชุมชนทุกๆุกสถานีโทรทัศน์สื่อทุกประเภทช่วยกันทำให้คุณไม่หนึ่งได้ต่อสู้ร่วมกับเราต่อไปณเวทีแห่งนี้และในสื่อทุกชนิดให้พี่น้องช่วยกันกู่กล้องตะโกนร้อง เรียกหาสังคมที่เท่าเทียมเรียกหาสิทธิเสรีภาพประชาธิปไตยแทนคุณไม้หนึ่งทุกๆุกคนค่ะตอนที่จะอ่านบทกวีอยากให้พี่น้องส่งเสียงเรียกคุณไม้หนึ่งมาอยู่ร่วมกับพวกเราในการต่อสู้ในวันนี้ด้วยกันค่ะไม้ บทที่ดิฉันเลือกมาอ่านแทนคุณไปหนึ่งในวันนี้เชื่อว่าเป็นบทกวีที่จะสรุปเหตุการณ์ทั้งหมดนับตั้งแต่2475ที่เราต่อสู้โดยคณะราษฎรเพื่อให้ได้ประชาธิปไตยในบทกวีชื่อว่าย่ำรุ่งมิถุนายนแทงลึกลง สมุดสุดแผ่นดินปักพินเป็นของปวงชนสยามคณะราษฎรปลุกวีรกรรม24่ิมิถุนากระทำการหมุดเหล็กตอก2475ตรึงปักนักขราเป็นหลักฐานเบิกทางตีนตัดถนน ต้นตำนานปานิทานประชาธิปไตยปานิทานประชาธิปไตยรุกรับกับปาติกิริยาชนะแล้วรวนกระแสมาแพ้พ่ายซากโบราณกลับฟื้นสุดลมหายใจ อสูรกายแฝงเร้นรักแทรกสนิมซึมกับหมุดเหล็กกร่อนปกครองประชากรโดยอาสัตว์เศรษฐกิจล้าหลังโทมนัสไม่สามารถอภิวัตตามโลกาทุกชุมชน มีแต่เครือข่ายอำมบาตทุนขวาจัดเสริมด้วยซ้ายไร้เดียงสาแต่งวิเคราะห์สังคมจมมายาว่าชนชั้นศักดินาไม่ดำรงคือฝูงทาตจงรักกับนายทาตุ มวนรัฐชาติชูโมหะจริตหลงชีวทัศกระบวนทัศไม่ซื่อตรงทั้งประเทศกลายเป็นผง ปักหมุดหมายมากี่ปีการกดขี่ไม่เห็นจะจบสิน้นยังยากจนทนทุกข์คลุกโคลนดิน วิญยาณนักต่อสู้กว,วีราษฎรไม้หนึ่งตอกุนทีขอบคุณค่ะ